สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ช่องซีเปีย Channel ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเช่นเคย อยู่ที่บ้านนะทุกคน วันนี้เราก็มีภารกิจที่จะต้องทำก็คือเดินทาง สิบสอง ชั่วโมงกับ พวกแม่ๆและน้องของเรานั่นเอง คือวันนี้เราก็จะไปเดินทางไปที่ จันทบุรี ซึ่งไปทำไม ไปทำไมวะ อ้าว ไปทำไม โอเคก็จะไป อะไรว่าทำบุญร้อยวันของตาเราที่ตายไปแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรา เอ่อกำลังเดินทางเลยแล้วกันนี่คือเราเตรียม เสื้อผ้าอะไรเสร็จหมดแล้วนะทุกคน นี่ก็จะบอกเราไปแค่วันสองวันนะทุกผู้ชม เดี๋ยวเราจะ ตัดภาพไปตอนที่เราเริ่มเดินทางกันเลยละกัน ตอนนี้เราออกมา จากบ้านแล้วทุกคนนี่ อันนี้คือน้องที่เราเคยถ่ายด้วยตอนนั้นนะทุกคน นี่เลย ดูมันได้ใหม่ใหม่มันได้หูฟังใหม่มาด้วยนะนี่ ครั้งนี้เราก็จะเดินทางไปที่จันทบุรีนะทุกคน เราก็จะมีอะไรหลายอย่างที่ทำ อี พี นี้ก็จะมีสักสี่ อี พี เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเจ็ดนาทีก็ได้นะทุกคน นี่เลย อันนี้คือรถที่เขามาทำถนนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะทุกคน ตามจุดพักเลย ตามจุดพักที่เราจะพักแล้วก็ทุกๆอย่างที่เราทำเราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราพักตรงไหนเราจอดตรงไหนเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน แล้วคืออะไร เฮ้ยเอามึง เดี๋ยวจะคัดทุกคนนั้นเรามาแวะที่ตลาดหนองบัวระเวนะทุกคน อ่าเมื่อกี้นี่ลืมถ่ายให้ดูนะทุกคน
ก่อนขายก่อนไปขายมาบอก นี่แม่
เมื่อกี้นี่ลืมถ่ายให้ดูนะทุกคนแล้วก็เลย
นี่แม่ นี่มาฟัง
ตัดออกไปนะทุกคน
เมื่อก่อน
นี่เลยดู
ขายก่อย วันนี้
นี่เลยไอ้นี่มันมานั่งข้างหลังด้วยนะกับยายใหม่
จ้า ร้อยนึงตั้ง
อันนี้เรามาถ่ายที่ละเวตอนนี้เราอยู่ที่
แต่ที่โด่งเขาก็เจ้าไปเอาเครื่องอยู่นะแล้วไปไกลนู้น
ตลาดหนองบัวระเว เมื่อกี้นี่เราเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซื้อของมาแล้วก็ลืมถ่ายให้ทุกคนดูนะเมื่อกี้เนี่ย ขออภัยด้วยละกัน
นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนออกรถให้ดูนะทุกคน มันจะยืดยาวไปกันใหญ่
อ่ะมาแล้วมา
ดูนะตอนนี้เราออกมาได้จังหวะเลยนะทุกคน นี่เราเปลี่ยนที่นั่งกับไอ้นี่ บอกได้มันชื่ออะไร นี่มันก็ถ่ายเหมือนกันนะทุกคน เป็นยังวะ ทุกคนนี่เขากำลังทำก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ เราก็จะเดินทางไปที่จันทบุรี ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยทุกคน เราถ่ายทุกคนดูจนจะ สี่จนจะสิบกว่านาทีแล้วทุกคนที่เราถ่ายมาตรงนี้ เราก็จะถ่ายไปตลอดทางให้ทุกคนได้ดูกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงอะไรหรือยังไงอะไรหรออะไรแบบนี้
หนาวปะล่ะ หนาวปะ ค่ะ
ออกไปไม่ได้เยอะนะทุกคนเดี๋ยวโทรศัพท์มันจะปลิวนะทุกคนเดี๋ยวกล้องจะปลิว พอมันปลิวเราก็จะไม่มีอะไรถ่ายให้ทุกคนได้ดู ถ้าทุกคนชอบก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะทุกคน อันนี้คืออะไรฮะกินอะไรอยู่ กินกบครับไหนให้ดูหน่อยกบเป็นยังไง นี่ก็คือกบนะทุกคนยายคนนั้นเป็นคนทำ
ส่วนผมเป็นคนกิน
เขาทำกิน นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูสักครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เราก็จะพาสเราก็จะเริ่ม อี พี สองว่าคลิปนี้มันอาจจะ
โดด
ยาวนานมากเกินไปทุกคนแบตกล้องก็จะหมดแล้วเหลือห้าสิบเอง ก็จะว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่าทุกคนคนชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่โคราชนะทุกคนออกมาจากชัยภูมิถึงโคราชนี่ ว่าไม่ไกลเลยทุกคนคือช้าราช้าที่สุดแล้วและนี่คือหิวมากหิวมากเลย เราไม่อยากนั่งหน้าทุกคนเพราะว่าเรา
มันก็เคยนครราชสีมามันหรอ
เมารถ มามาแล้วแล้วทีนี้แบบว่า ยังไงอะทุกคนเรา
คน
เราแบบว่าแบบแบบว่าไงวะจะพูดว่าอะไรเนี่ย
หลง
ไม่ใช่คือแบบว่ามันล่าช้ามากเพราะว่าจากชัยภูมิมา มาไหนว่ามาโคราชมานครราชสีมาเนี่ยคือ
เย็ดเย็ดเย็ด
มันช้ามากเลยทุกคนมันไม่ได้เร็วอะไรแต่ทุกคนคิดนะมันช้ามากเลยอะมันจะครึ่งวันอยู่แล้วทุกผู้ชมแล้วก็หิวข้าวแล้วด้วยนะท่านผู้ชม แล้วเราถ้าไปเราไปถึงจันทร์เราก็จะถ่ายทุกคนดูอีกนะท่านผู้ชมมันก็ไปเที่ยวแล้วก็ขากลับอะไรดังนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็จะลงวันนี้เลยให้ทุกคนได้ดูกันนะทุกคนแบตก็จะหมดก็ชาร์จนะท่านผู้ชม โอเค งั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกด subscribe พวกเราด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผู้ชม จากกันไปจริงๆหรือไง นครราชสีมาตลาดเหรอทางเดียวกันเหรอทุกคน เมื่อกี้นี้เราผ่านมาทุกคน เราเจอรถสวยทุกคน รถสปอร์ตท่านผู้ชม มันไม่โฟกัสเลยท่านผู้ชม เราเจอสปอร์ตท่านผู้ชมคันสีน้ำเงินทุกคน ไอ้นี่มันถ่ายเขาทุกคนมันจะถือเขาด่า เล็งเลยท่านผู้ชมคันสีน้ำเงิน
ใช่
โอ้ย
มากเลยอ่ะ ใช่เราจะเขาจะบีบแกได้ไหม
เห็นไหมท่านผู้ชม
จะมีคนจะบีบแกได้ไหม
ตอนนี้อยู่ที่หน้าเซเว่นทุกคน นี่ในเซเว่น เนี่ยไงมึงอ่ะ แบ็ค เฮีย
เอาเมียลงไหม
เดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงเลือกของ เอายังไปยังน้ำหน้ากูจิล่ะ ไม่รู้มันจะเอาอะไรนี่ มึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไรอะไรเงี้ย พี่ณเดชน์
ยี่สิบบาท สิบห้าบาท เงินเด็กอะ รถตลาด
เอายัง ดูไทย ฝึกแกนี่ฝากโอชิ ไปเอาโอชิ
เอาไหน
เอานี่เลยเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย
อะไรวะ
นี่ จะกินน้ำมันอืมนั่นแหละ เอาคนนะ คนนะได้ปะ โว้ยไม่ลดหรอก ต่อไปก็อะไรดีท่านผู้ชม นี่อันนี้นี่นี่นี่ ชิวโก้
ตังอ่ะตังอ่ะตังอ่ะ
รู้รู้ไม่พอก็ออกไปเอาใหม่สิ พี่พี่ อยากกินอะไรที่แบบ เดี๋ยวนี้
ก็แถม
วันนี้แหละ ไป
พอละร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้า แล้วก็ได้มาแล้วผู้ชม ตกลงกูเป็นเจ้าของช่องกูเป็นตากล้องวะเนี่ยฮะ รักกูอยู่ไหน <coughs> ไอทีก็จะปวดหัวนะลุงชม แล้วจะได้เป๊ก ทำไมเราใช้ เหลือสี่บาทเอาไหมตังทน ตังทนเหลือสี่บาท ไม่ได้ ทุกคนนะตอนนี้เราก็มาถึงจันทบุรีแล้วนะทุกคน เราอยู่ที่สระแก้วนะทุกคนไม่ใช่ปะตงถ้าถึงปะตงแล้วแสดงว่าตรงนั้นเป็นบ้านญาติ เรามาถึงอ่ะภูเขาไกลเรา เออภูเขาชะกันนะ ภูเขาชะจัก
ไม่ได้ถ่ายได้
กัน
และนี่คือเรื่องของเราของเรามันเป็นได้ของเราได้ทำได้แบบ นี่แม่แม่ นี่แม่แม่
และถึงแล้วเราจะบอกทุกคนอีกทีนะ ทุกคนนะตอนนี้เราเกิด
ได้ไหม ขอโป้งน้ำร้อน
คำว่าหลงทาง
ขอโป้งแดนนี่
เราเกิดหลงทางนะผู้ชมตอนเนี้ย
ขอโป้งหัวเป็ก เนาะแล้วเป็นโป้งแดนนี่ แต่นี่พวกนางดีๆต้องจริงเลย น่ะ ไว้
นี้เรามาถึงแล้วนะทุกคนแสดงว่าตอนนี้ภารกิจเรา สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เอ่อ น่าจะมี อี พี สองนะคุณผู้ชม ถ้า อี พี นี้จบก็จะมี อี พี สองนะคุณผู้ชม นี่คือถึงแล้วจริงๆ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้างทุกคน นี่ทุกคนจันทบุรีก็จะเป็นสวนลำไยนะทุกคน เป็นสวนลำไยสวนเงาะสวนทุเรียนอะไรพวกนี้นะ แบ็ค ทุกคนนะ ก็น่าจะมี อี พี สองนั่นแหละ เออ ก็น่าจะมี อี พี สอง เนาะ ทุกคนนะ ก็น่าจะมี อี พี สองนั่นแหละ บ๊ายบาย ก็คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงแค่นี้ทุกคน ก็น่าจะมี อี พี สอง อี พี สามด้วยแล้วกันต่อไปเล่นน้ำอะไรแบบนี้ต่อไปนั่นไปนี่ทุกคน ก็บาย